การยกขาค้างไว้นานๆได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการฝึกเป็นหนึ่งคำสั่งการฝึกนะยกขาหน้าขาหลังต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขายกขาเวลาที่ทำแผลที่ฝ่าเท้าตรวจฝ่าเท้าต่างๆพี่ควานก็สามารถทำได้แล้วก็คุณหมอก็สามารถทำแผลได้ง่ายด้วยนะคะ
<laughs>
แอดกระต่ายใจบดีแล้ว <laughs> ใกล้มากนะคะ
สูงดีดิสูงใช้รีโมทไปเลยอ่ะ เอาหน้าซ้าย หน้าซ้ายสูง
นี่เห็นไหมแม่ดูยกขาสูงมากเวอร์นะคะ
เอาหลังซ้าย
เออหลังซ้ายนี่รู้ซ้ายรู้ขวานะจ๊ะว่าไม่ได้ แม่ดูพี่นิ้งหน่องนิ่งมาก
ถอย
นิ้งหน่องคือมาเข้าเรียนช้า
ไปถอย
เป็นเด็กหลังห้องอย่างเงี้ย
เป็นเด็กหลังห้อง ต่อให้มาไวก็เป็นเด็กหลังห้องอยู่ดี
มาเฮ้
สวัสดีค่ะ
เฮ้มาเฮ้
สวัสดีคุณน้ำทิพย์นะคะนี่หลาย ๆ ท่านเพิ่งเข้ามารับชมตอนนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศการออกกำลังกายแม่เห็นข้างหลังนู้นไหมบนสันเขื่อนเขาก็กำลังออกกำลังกายอยู่นะคะ สวยงามมากเธอมายืนตรงช่องนี้นี่กระต่าย จะเห็น นี่บนสันเขื่อนนี่ก็จะมีช้าง ช้างกลุ่มช้างให้บริการนั่งชมธรรมชาติหรือว่าช้างแท็กซี่นะคะ สวัสดีค่ะ
จุ๊บแล้วยังจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บกันจุ๊บ จุ๊บ เย้ จุ๊บกันจุ๊บกัน อุ้ยเอาเอาออกดิพี่ตั้มมันเจาะผิวน้องเลย
ตัวเลือด
นี่แน่อือดู อ่ะ แหวะ <laughs> เลือดทั้งนั้นเลย
แดงปรสิต
พอรวมตัวกันน่ารักมากแม่ดูแก๊งสี่แก๊งสี่มัดร้อยของเรา
เห็นไหม
นี่ไปเดินออกกำลังกายกันแล้วนี่หลังจากที่เราได้ฝึกซ้อมคำสั่งร่างกายต่าง
ๆไปสันเขื่อนบ่
ๆได้ค่ะเราเดินไปทางนู้นเลยไหม ใช่มีคน happy birthday ในไลฟ์มาแล้วนะคะคุณเหมวัน
ได้กระเช้าอะไรยัง
สวัสดีค่ะ วันนี้ happy birthday น้องมาลีด้วยอายุครบสิบขวบแล้วเย้
น้องมาลีคอสั้น
<laughs> เป็นฝรั่งเหรอ cousin
คอสั้น
cousin
เพราะนั่นหันจาก
ใบบวมยังมีโซ่อยู่เลยแสดงว่าวิ่งเก่งมากใช่ค่ะน้องมาลีเป็นช้างที่ขี้ตกใจเพราะว่าน้องยังเล็กอยู่เนาะเขายังไม่คุ้นชินกับธรรมชาติหรือสิ่งแปลกปลอมที่เขาต้องเห็นต้องเจอนะแม่เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะตื่นตกใจง่าย
โอ้ยไม่ทันไม่ทัน
อย่างตอนไปอย่างตอนไปกองถ่ายนะคะน้องมาลีก็คือวิ่งหนึ่งป้าตุ้ยสวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะ <laughs> อ้าปากใส่ตลอดเลยนะคะไม่มีอะไรให้กินเลยค่ะบ๊ายบายค่ะ คิดว่าจะมีของกินใช่ไหม <laughs> เอ็นดู นี่ ที่แอบ กันเลย สวยมาก บรรยากาศที่สันเขื่อนแล้วก็ภูเขาด้านหลังแม่มันสวยมากจริงๆมาดักได้นะดักตรงด้านหน้าทางเพราะว่า เดี๋ยวเขาออกเสร็จให้กระต่ายถ่ายตรงนี้ไปก่อนก็ได้จะไปดักไหมหรือว่าจะอยู่ในลาน
มันน่าตันแล้วเขาจะเตะถ่ายกันแล้วเนี่ย
โอเคเตะท่าว่ะ
ขวาสุดคือ
โอ้ยระยะนี้ดูไม่ออกเลยต้องเห็นหันหน้ามาชัดๆ
นี่ดูดูดูในนี้ดูควันเอา
พี่เบิ้มเหรอ พี่เบิ้มขี่แก้วหรือเปล่า พี่เบิ้มน่าจะแก้วนะ อาแม่นเพราะว่าแก้วคือช้างของลุงคำ พี่เบิ้มมาแทนลุงคำเพราะว่าลุงคำใกล้จะเกษียณแล้วลุงคำตอนนี้ดูสีดอใหญ่อ่าเวลาที่พี่ควานเออลุงควานใกล้จะเกษียณนะคะก็จะมีการย้ายไปดูแลกลุ่มช้างชราหรือว่าช้างที่มีนิสัยค่อนข้างจะสงบเงียบเรียบร้อยเพราะว่าเออคุณหมอก็น่าจะห่วงความปลอดภัยของคุณลุงควานด้วย